โอเค เราลองมาดูนิดนึงนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่าโลหะชนิดหนึ่งนะครับมวล 200 กรัมนะครับ ยาว 40 เซนติเมตรนะครับ ถูกแรงทางแม่เหล็กกระทำให้โลหะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง 10 เมตรต่อวินาทีดังรูปนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ไปตามแนวระดับปกตินะฮะ อันนี้เนี่ยจากรูปเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์จะให้รูปที่เป็นลักษณะคืออาจจะเป็นเหมือน top view มานะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องแบบเฮ้ย พี่มันให้มวลมาแล้วมันจะมีน้ำหนักของลวดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่ต้องสนใจโอเคปะเพราะไม่งั้นโจทย์เขาจะบอกเองว่าแบบเอ้ยลวดวางตัวในแนวดิ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดโจทย์ไม่บอกโจทย์ให้รูปมาเลยเนี่ยก็คือเป็นที่รู้กันนะฮะว่าโอเคมันเป็นรูปที่แบบเอ้ยไม่ต้องไปคำนวณไม่อาจจะไม่ต้องไปคำนึงเรื่องของน้ำหนักของตัววัตถุนะฮะ โอเคเนาะ อันในที่นี้โจทย์ให้มวลมานะครับโจทย์ให้มวลมาโจทย์ให้ความเร่งมา เราโน้ตไว้ก่อนให้ m มาให้ a มา โจทย์ให้อะไรมาอีกครับโจทย์ให้ L มาถูกไหมให้ L มาโจทย์ให้ B มาถูกปะ โจทย์หาอะไรครับโจทย์หา I ถูกไหมฮะขนาดของ I ก็เป็นเท่าไหร่เอ๊ะมี I มี L I L B คุณอะไรไหมฮะ I L B ถูกไหมฮะ สูตรอะไรอะ I L B คือมันมีไม่กี่สูตรหรอกจริงๆไหม <laughs> I L B นึกถึงสูตรอะไรฮะสูตรเมื่อกี้เลยใช่ไหม I L B sin เซตาเท่ากับ แรงนั่นเองแรงเท่ากับ I L B sin เซตาแรงทางแม่เหล็กถูกปะเพราะอันนี้เป็นเรื่องของแม่เหล็กถูกไหมเพราะฉะนั้น I อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากหาถูกปะโจทย์อยากหา ไม่รู้ L รู้ยัง รู้แล้วถูกปะ B รู้ยังรู้แล้วเซตารู้ยัง รู้แล้วถูกปะเพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมัน ไหลในทิศขึ้นมันก็ทิศลงอ่ะใช่ไหมแต่สนามแม่เหล็กมันอยู่ในทิศไหนเอ่ยมันอยู่ในทิศ ตั้งฉากใช่ไหมมันอยู่ในทิศตั้งฉากกับตัวแท่งลวดถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซตาในที่เนี้ยเรารู้แล้วว่าเซตาเป็น90องศา โอเคปะ F รู้ยัง อ้าวโจทย์ไม่ได้บอก F มาแต่เรารู้จากอะไร นี่ไงมันให้ M กับ A มาหาได้ยัง จริงๆหาได้แล้วถูกปะเพราะว่าจำได้ปะซิกมา F เท่ากับ MA ถูกปะในที่นี้ก็คือมี F ตัวเดียวก็คือ F เท่ากับ MA จบยัง จบแล้วถูกป่ะข้อนี้ easy มากถูกป่ะข้อนี้ easy มากจริงๆเพราะนั้นเราก็จะได้ว่าอ๋อได้ ma เท่ากับ I L B sin 90 sin 90 คือ 0 หรือ 1 1 ใช่ไหมน้องๆตื่นกันนิดนึงนะฮะ <laughs> บางคนดูคลิปนี้ตอน2 ทุ่มอาจจะแบบ ผีอ่องแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ เตือนสตินิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ I เท่ากับเท่าไหร่ครับ M A ส่วน L B ถูกไหมครับ M แทนเป็น200เลยไหมไม่ใช่ต้องแทนเป็น SI unit นะครับ M เราต้องแทนเป็น 0.2 กิโลกรัม โอเคปะก็แทนเป็น 0.2 by A หน่วยเป็น SI unit นะครับ10 เมตรต่อวินาทีกำลัง2เป็น SI unit แล้ว L เป็น40 เซน40 เซนในที่นี้เป็น SI unit ยังเราต้องเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับเป็น 0.4 เมตรถูกไหมฮะก็แทนค่าไปเป็น 0.4 เมตรนะครับ B เป็นเท่าไหร่ครับ B เป็น4ถูกไหมฮะเพราะนั้นตัดเลขกันนิดนึงครับตัดเลขชุบชับชุบชับ 0.2 ตัด 0.4 เหลือ1ส่วน2 1ส่วน2คำนวณเลขให้พี่นิดนึงครับก็คือเป็น10ส่วน8เท่ากับ 1.25 แอมแปร์ถูกไหมฮะคือคำตอบทีนี้โจทย์ถามว่ากระแสไฟฟ้าให้หาทิศทางของมันด้วยถ้าเกิดน้องลองมาดูเนี่ยเอ้ยทิศทางมันน่าจะเป็นทิศไหนระหว่างจาก A คือกระแสไฟฟ้าน่าจะไหลลงจาก A มา B หรือว่า B ไป A ครับ เราจึงจะทำให้ได้ทิศของความเร่งก็คือทิศของแรงถูกปะ แรงมีทิศไปทางขวามือ แน่นอนทิศของแรงเนี่ย เป็นไปตามกฎมือขวาเหมือนเดิมครับ โอเคปะ ซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวแทนของเหมือนกระแสที่เป็นบวกถูกไหมกระแสที่เป็นถ้าเกิดกระแสที่เป็นลบมันคือกระแสอิเล็กตรอนถูกไหมกระแสที่เป็นบวกก็คือ เหมือนเป็นคือกระแสไฟฟ้าเป็นตัวแทนของการไหลของประจุบวก พูดง่ายๆโอเคไหมคือเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของประจุบวก เพราะฉะนั้นก็ใช้กฎของมือขวาไม่ต้องมากลับทงกลับทิศอะไรเหมือนที่เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นประจุลบเราต้องกลับทิศหลังจากกำมืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นเราหาแรงบนเส้นลวดปกติทั่วๆไปเราก็ไม่ต้องกลับมืออะไรโอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ4นิ้วชี้ตาม I พี่สมมุติว่าให้ I เป็นทิศลงแล้วกันสมมติ I ทิศลง4นิ้วชี้ตามทิศ I ก็ชี้ตามทิศ I อย่างนี้ใช่ไหมกำตาม B B คือพุ่งเข้าใช่ไหม จะกำยากยังไงกำปุ๊บ ได้ทิศ F ถูกไหม ก็คือไปทางขวามือน้องว่างงๆอ่ะถ้าเกิดน้องงงอ่ะน้องพูดเนี่ยอ่ะสมมติว่าลองอีกทิศหนึ่งก็ได้สมมติว่าเราสมมุติให้กระแสไฟฟ้าไหลทิศขึ้นสมมติว่า B ไป A อย่างนี้ B ไป A 4 นิ้วชี้ตามทิศ I กำตาม B B ทิศพุ่งเข้าพุ่งออกครับ พุ่งเข้าเพราะว่าเราเห็นเป็นกากบาทใช่ไหมพุ่งเข้าได้ F ถูกปะ4นิ้วชี้ตาม I กำตาม B ได้ F เพราะฉะนั้นมันถูกไหมไม่ถูกมันคนละข้างกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่ากระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลทิศ ขึ้น มันต้องกระแสไฟฟ้าน่าจะต้องไหลทิศนึงก็คือ 4 นิ้วชี้ตาม I กำตาม B ก็คือกำเข้ากำเข้าคือกำพุ่งเข้ามา ได้ทิศ F นี้ถูกปะ ได้ทิศ F นี้ <laughs> พี่เริ่มไปอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วนะฮะจากการทำกฎเรื่องนี้นะฮะ <laughs> โอเคเนาะเพราะฉะนั้นแสดงว่ากระแสไฟฟ้าต้องไหลทิศ ลงถูกไหม โอเคไหมคือคำตอบ
นะครับ
โอเค